หนูดีมันด้วยจ้า
โอ้โห น้องไนล์ กินอะไรเนี่ย
กินลูกอมครับ
กินลูกอมเหรอ มาหม่ามีแกะให้มา โอ้โห ลูกอมน้องไนล์น่ากินมากเลยอ่ะ โอ้โห น่ากินมากเลย อร่อยไหมครับน้องไนล์
เออครับ
อร่อยเหรอ อ้าว น้องไนล์ น้องไนล์ น้องไนล์ทำอะไรครับ
ทิ้งครับ
ทิ้งขยะ ทำไมน้องไนล์ทิ้งขยะแบบนี้อ่ะ ไม่ดีเลยนะน้องไนล์ ดูสิ สกปรกเต็มพื้นเลย น้องไนล์อ่ะจะต้องเอาไปทิ้งถังขยะนะรู้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับ
เอ้า จะไม่เป็นไรได้ยังไง มันไม่ดีนะน้องไนล์
แต่มันแค่ชิ้นเดียวเอง
เอา
หนูได้ไปกินอมยิ้มดีกว่า
เอา ทำไมน้องไนล์เป็นอย่างนี้เนี่ย ดูสิ กินอมยิ้ม พอแกะเสร็จแล้ว ทิ้งลงตรงนี้เฉยเลย
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
อะไรเหรอพี่ดี เอ้า นี่มันขยะนี่นา ดูสิพี่ดี ใครเอามาทิ้งไว้แบบนี้อ่ะ ดูสิ กินแล้วไม่รู้จะเก็บเลยอ่ะ เอายังไงดีอ่ะพี่ดีกับขยะตัวนี้อ่ะ
ไปทิ้งดีไหม
ก็น่าจะดีนะพี่ดี เพราะถ้าเราไม่เอาไปทิ้งอ่ะ ที่นี่ก็จะสกปรกมากเลยอ่ะ ดูสิ เขาอุตส่าห์ทำให้เรามาเที่ยวมาเล่น มาดูไดโนเสาร์ เด็กที่ไหนก็ไม่รู้ กินแล้วไม่รู้จะเก็บอ่ะ ปะ ถ้างั้นเราไปทิ้งดีกว่า
ทิ้งตรงไหนดี
เฮ้ย มีไม้นี้ด้วยพี่ดี
โหมาจากไหนนี่
นั่นน่ะสิ ถ้างั้นเราเก็บไปทิ้งดีกว่าพี่ดี ปะ เก็บไปหมดเลย โอ้ย เด็กสมัยนี้กินแล้วก็ไม่รู้จะเก็บเลยอ่ะ
ทิ้งเสร็จแล้วมามี
โอ้ย โชคดีนะเนี่ย ที่เราเจอถังขยะ ถ้าอย่างงั้นน่ะ เราขับสกูตเตอร์เล่นดีกว่าพี่ดี มาเลย โอ้โห สกูตเตอร์พี่ดีมีไฟด้วยนะ ไหนพี่ดีลองเล่นใหม่สิ
จะไปทาง
เอาทางไหนเอาทางไหน เอาทางนี้ก็ได้ ไหนพี่ดีเล่นมาสิ มีไฟด้วยอ่ะ
มันต้องเร็วมาก
มา โอ้โห โอ้โห สวยมากเลย แล้วก็เท่มากด้วยพี่ดี โอ้โห กินยาคูสบายใจเฉิบเลยพี่ไนล์ โอ้โห อร่อยไหมเนี่ยพี่ไนล์
อร่อยครับผม
อืม เอ้า น้องไนล์ ทำไมกินยาคูเสร็จแล้วแล้วโยนทิ้งแบบนี้ล่ะ
ไม่เป็นไร
มันไม่ดีนะน้องไนล์
ไม่เป็นไรหรอกครับแค่ชิ้นเดียวเอง
ชิ้นเดียวอีกแล้ว เมื่อกี้อ่ะก็กินลูกอม ก็โยนทิ้งอีก ทีนี้กินยาคูก็ยังจะมาทิ้งแบบนี้อีก ไม่ดีนะน้องไนล์
ไม่เป็นไรหรอกครับ
เอ้า เดินหนีเฉยเลยอ่ะ
ครับ เด็กคนนั้นไม่ดีเลยทิ้งขยะบนสนามเด็กเล่น
โอ้โห เด็กคนนั้นไม่ดีเลยดูสิ ทิ้งขยะ แสดงว่าเป็นคนนี้แน่ๆเลย ที่ตอนแรกที่เราเห็นเศษลูกอมอ่ะใช่ไหมพี่ดี
ใช
ต้องเป็น่น้องคนนี้แน่ๆเลยใช่ไหมคุณเขา
ใช่
แล้วทีนี้กินยาคูก็ยังมาทิ้งอีก ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราเดินไปบอกเขาดีไหมพี่ดี บอกว่าอย่าทำอย่างนี้มันไม่ดี
ดี ปะ
ไป ไปบอกเขาดีกว่า
ไปเก็บยศ นี่ น้องทำไมทิ้งขยะแบบนี้ เพราะว่ามันไม่สกปรกมันสะอาดมากเลยมันทำให้โลกสะอาด
อะไรเนี่ย ทิ้งขยะแบบนี้มันไม่ดีนะหนู
ดูสิ เห็นไหม เห็นไหมนี่ไงขยะนี่
มันไม่ใช่ขยะ มันเป็นต้นหญ้า หนูจะทิ้งขยะแบบนี้ไม่ได้นะ หนูต้องเก็บไปด้วย
ไม่ดีเลยนะทำไมทำแบบนี้เอาขยะไปทิ้งเลยถ้าอยากทิ้งก็ไปทิ้งเองสิเบ้อ
เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้า สายตูดอีก เอาพี่ดี ทำไมเด็กคนนี้เขาเป็นแบบนี้อ่ะ ดูสิ
อืม
เขาบอกว่าถ้าเราอยากทิ้ง เราก็ต้องไปทิ้งให้เขาว่า เอ้า ขุนเขา ขุนเขาเอาไปทิ้งให้ซะงั้น โอ้ย ดูสิ พี่ดี แสดงว่าเด็กคนนี้อ่ะ มาทำให้สวนสาธารณะตรงนี้สกปรกแน่ๆเลย ต้องคนนี้คนเดียวแน่เลยพี่ดี
เพื่อกินกล้วยดีกว่า
โอ้โห น้องไนล์ ได้กล้วยมากินนี่ โอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะ
บัง
คืออะไรนะปึ้ง โอ้โห ทำมืออย่างนี้แล้วกล้วยหล่นมาอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะ ถ้างั้นกินกล้วยดีกว่าน้องไนล์ อืม น้องไนล์รู้ไหมเนี่ย ว่ากล้วยพันธุ์นี้ชื่ออะไร
ชื่อกล้วยครับ
รู้ไหมครับ ไม่ เขาชื่อกล้วยหอมทอง โอ้ย หวานไหมหวานไหม อร่อยมากเลย
อร่อยจังเลย ชาด้วย เพื่ออิ่มจังเลยวู้ โอ้ย โอ้ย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 เจ็บจังเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บ
เอ้า พี่ดีได้ยินไหมเหมือนมีใครร้องไห้เลยอ่ะ
แอะแอะอย่างนี้อ่ะ
อะไรนะ
แบบแอะแอะแอะอย่างนี้อ่ะ
นั่นน่ะสิเสียงร้องไห้ดังมาจากทางไหนอ่ะพี่ดี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนั่นไงพี่ดี เด็กคนนั้นหรือเปล่า ใช่ไหมพี่ดี
น้อง
เด็กคนนี้อ่ะที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่นี่นา หนูทำไมหนูมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ล่ะ
เลื่อนกล้วย
ดูสิ อะไรนะ
เลื่อนกล้วย
ลื่นกล้วย เฮ้ยแล้วหนูไปทำยังไงอะทำไมถึงหนูถึงลื่นกล้วยอะลูก
ทิ้งกล้วย
อ๋ออย่าบอกนะว่าหนูอะกินกล้วยแล้วก็ทิ้งไม่เป็นที่ใช่ไหมแล้วหนูวางลงเสร็จแล้วอะแล้วหนูก็ลื่นกล้วยตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หูยพี่ดีดูสิเห็นไหมทิ้งขยะไม่เป็นที่อ่ะผลสุดท้ายตัวเองก็ต้องมาเจ็บเองแล้วเจ็บตรงไหนบ้างครับ เจ็บตรงขาเหรอแล้วก็ตรงตูดเหรอ หุยถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวจะให้พี่ดีอ่ะพาหนูหนูชื่ออะไรครับ
น้องไนล์ครับ
เดี๋ยวจะให้พี่ดีอ่ะพาน้องไนล์อ่ะไปหาหมอนะไม่เป็นไรนะไม่ต้องร้อง และทีหลังอ่ะจะทิ้งขยะแบบนี้อีกไหม
ไม่ครับ
ขยะต้องทิ้งลงไหนครับ
กระเป๋า
ทิ้งลงในกระเป๋าไม่ใช่
ทิ้งในกระเป๋าแล้วก็เอาไปทิ้งในถังขยะ
ใช่แล้วใช่ไหมคะพี่ดีถังขยะเราต้องเอาไปทิ้งที่ไหนคะ
ฮะ
ขยะเราต้องไปทิ้งที่ไหนคะ
ถังขยะค่ะ
ใช่แล้ว
เพื่อนๆก็อย่าทิ้งขยะลงบนถนนนะคะมันไม่ด
ใช่แล้วแล้วมันก็สกปรกด้วยนะทำให้ไม่สะอาดนะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ
ี
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Nudee TV ตรงนี้นะคะและช่องคุณขอนทีวีตรงนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
และเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย